สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้านะคะฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายครั้งนี้ จะ เกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ดาวพุธ จะนำสิ่งใดมาให้ จะต้องระวังอะไรบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดดาวพุธย้ายวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมยาวไปจนถึงต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียวนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีตุลดาวพุธจะมากระตุ้นการเงินของท่านนะคะการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะค่อยๆขยับปรับเปลี่ยนและ การเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางสำหรับที่ผ่านมาท่านใดที่การเงินค่อนข้างจะติดขัดมีปัญหานะคะหามาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอกับรายจ่าย ในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านนั้นจะค่อยๆดีขึ้นหากการเงินเป็นเงินหมุนเพราะท่านทำธุรกิจหรือว่าค้าขายท่านก็จะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะ แม้แต่หากท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามท่านก็มีดวงจะได้เงินนั้นมานะคะ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้ถ้าทำงานประจำ ก็จะมีก็มีดวงได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่หรือบางท่านมีรายรับ ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เข้ามามีดวงได้เงินจากการพูดคุยผลประโยชน์ ได้ บางท่านหากตั้งใจที่จะทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีไอเดียใหม่ๆด้านการหาเงินเข้ามาดีพอสมควรท่านจะเอาใจไปผูกพันกับเรื่อง การหาเงินเป็นพิเศษนะคะคือพูดได้ง่ายอยากมีอยากได้ส่งผลให้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มและกล้าคิดกล้าทำเพิ่มมากขึ้นทีนี้ก็อยากจะขอเตือนชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะคะไม่ว่าท่านจะหาเงินจากตรงไหนก็ตามสิ่งนั้นจะต้องไม่ผิดกฎหมายและห้ามเสี่ยงเด็ดขาดค่ะการทำงานหาเงินจะต้องสุจริตนะคะและจะนำเงินไปลงทุนหรือต่อยอดเงิน ก็ต้องทำในสิ่งที่ท่าน ได้อ่าคือพูดง่ายๆทำในสิ่งที่ท่านมีความรู้เท่านั้นและห้ามโลภมากถ้าไม่มีความรู้ห้ามทำห้ามลงทุนเด็ดขาดหากมีใครก็ตาม นะคะมาชักชวนท่านนำเงินไปลงทุนโดยที่เขานำผลกำไรมาหลอกล่ออย่าโลภนะคะ และท่านจะต้อง ไม่เหนื่อยแค่ คือพูดง่ายๆ เขาจะเกลี้ยกล่อม อาจจะเป็นการนำเงินไปลงทุน นำเงินมาให้เรา เราจะนำเงินไปลงทุนให้นะคะ ลงทุนนิดเดียว ผลกำไรมหาศาลหรือว่าได้เยอะมาก นั่งรอผลกำไรอย่างเดียว ในช่วงระยะเวลานี้ห้ามทำเด็ดขาด นะคะ ท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟัง หากมีใครสักคนหนึ่งมาชักชวนท่านไปลงทุน อย่านำเงินของเราไปใส่ในไว้ในมือใครเด็ดขาด ระวังท่านจะเดือดร้อน และจะต้องโทษตัวเองในภายหลังสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ค้าขายในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องสต็อกสินค้า เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะ เทศกาลต่างๆจะมาละ เริ่มถึงฤดูการท่องเที่ยวละ ถ้าท่านจะสต็อกสินค้า ท่านก็ต้องกักตุนสินค้าหรือว่าสต็อกสินค้าที่ท่านนั้นขายดีและขายได้ไวที่สุด ท่านจะได้คือทุนจะได้ไม่จมนั่นเองนะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินให้มากๆ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือทำอาชีพอะไรก็ตาม หรือแม้แต่การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้รายรับของท่านบางช่วงจะเข้ามาดี ฉะนั้นอย่าหลงระเริง อย่าประมาทด้านการใช้เงินเด็ดขาด แต่หากท่านตั้งใจที่จะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้น ข้อนี้สนับสนุนนะคะ อาจจะหาเงินเพื่อมาเสริมรายรับประจำ เช่นนำเงิน เช่นนำงานประจำไปต่อยอด นะคะ รับงานพิเศษทำหลังจากที่ว่างจากงานประจำ หรืออาจจะเป็นการหาอาชีพเสริมทำควบคู่กับงานประจำ เช่น สมมุตินะคะ ค้าขายของออนไลน์ หรือท่านอุ้ยทำกับข้าวอร่อยมาก เพราะบ้านแม่บ้านบอกทำกับข้าวอร่อยนะ มีฝีมือนะ คนในบ้านนี้ตุตะทุกคนนะคะ คือพูดง่ายๆคนในบ้านนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกคน เพราะทำอาหารอร่อย ก็ทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารไปขายที่ทำงาน หรือโพสต์ขายในชุมชนที่ท่านอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นการรับออเดอร์ล่วงหน้า และทำส่งลูกค้าในแต่ละวัน ถ้าท่านฝีมือดี ลองนำไปไปพิจารณาดูนะคะ บางท่านมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอย ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่การเงินของท่านจะดีขึ้น แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านจะได้มานั้นไม่ง่ายเลยนะคะ ต่อให้เป็นเงินที่ท่านควรจะได้ก็ต้องปาดเหงื่อก่อน ต้องแก้ไขกับปัญหาหรือว่า เลทเลื่อนล่าช้าก็มี หรือต้องทำงานที่ยากๆออกแรงมากๆกว่าคนอื่น เหนื่อยกว่าคนอื่นจึงจะได้เงินนั้นมานั่นเองค่ะ ถึงได้เตือนท่านตั้งแต่ตอนต้นว่าอย่าได้ประมาทด้านการใช้เงินเด็ดขาด และอย่าทำอะไรเสี่ยงๆ ระวังสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ข้อดีการเงินของท่านจะไม่มีคำว่า เงินขาดมือ ช่วงนี้ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ ยิ่งปาดเหงื่อยิ่งดีนะคะ ท่านจะต้องสู้เหนื่อย นะคะ ยังไงจะต้องเดินหน้าในช่วงระยะเวลานี้ ถามว่ามีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือไม่ มีนะคะ แต่น้อยมากๆ ถึงได้เตือนนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลายว่าอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงอย่าทำเด็ดขาด โดยเฉพาะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะ เพราะว่าท่านจะเสียมากกว่าได้ หากท่านอยากจะขายสิ่งของหรือว่า อาอาจจะเป็นของสะสม ขาย อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวของท่าน แต่ว่าเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างมีราคาในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะขายได้ แต่ก็ต้องพยายามมากหน่อยนะคะ กว่าจะขายได้ท่านจะ ต้องใช้ความพยายามมากหน่อย แต่จะสำเร็จ ในช่วงระยะเวลานี้อย่า อย่าเชื่อใจคนอื่นมากนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อย่าขี้สงสารเพราะ เราจะลำบากในภายหลัง จะช่วยเหลือใครก็ตามท่านจะต้องคิดให้ดีๆ ข้อดีนะคะ เหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆเดิมๆกลับมาทำใหม่ หรือใครก็ตามที่เคยให้งานท่านทำ ถ้าท่านอยากได้งานทำติดต่อเข้าไป เขาจะช่วยท่านได้ โดยเฉพาะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา และงานที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ มักจะเป็นงานแก้ไขปัญหานะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างยากแต่รายรับถือว่าดีขึ้น บางท่านผู้จาเป็นเงินเป็นทองโดยภาพรวมดาวพุธย้ายครั้งนี้ จะส่งผลดีกับท่านด้านการเงินรายรับเพิ่มขึ้น มีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงิน แต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจน จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป จะได้พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ดาวพุธย้ายครั้งนี้หนึ่งเรื่องที่ท่านนั้นดีขึ้นและโดดเด่นมากๆก็คือการเงินนะคะ ดีเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น ให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ